อิหยังวะ อิหยังวะ อย่าหาทำ อิหยังวะ
อิหยังวะ
สภาพแบบว่าคือ รีไซเคิลอะ ฟันยังไม่แปรงแฮะ หน้าไม่ล้างเพิ่งตื่น ตื่นมาตั้งแต่ 7 โมงนี่ 9 โมง 14 แล้ว กลิ้งไปกลิ้งมาแคะขี้มูก ดูคลิป หาคอนเทนต์ อะไรเท่ๆเก๋ๆมาถ่ายเล่น ดูคลิปชาวบ้าน ดูอะไรฮาๆ อันนี้คือข้าวเช้าไง ลองกินอะไรที่ไม่เคยกินไม่เคยทำ กินชานมกับช็อกโกแลตเป็นอาหารเช้า คิดได้ไงวะโก
ลูกอ๊อดใกล้จะคลอดออกมา เติบโตเป็นลูกอ๊อดตัวใหญ่ อะยอเย็นนะฮะ
มันก็คล้ายๆเม็ดบุบเลยนะ เม็ดบุบที่เคยไปกินในงาน
เลื่อนผ่านๆ อ้าว เห็นขายชานมแบบหวานน้อย แบบกระป๋องกินง่าย easy easy จัดมาหกกระป๋อง สั่งจากแอปดัง สั่งแบบพลาดๆ มันได้ราคาถูกกว่านี้นะ อันนี้รู้สึกว่าสั่งแพงกว่าปกติ แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะ ลองกินแล้วมันก็ ก็ใช้ได้นะ เออ